เป็นไงกันบ้างครับทุกคน ได้รับชมวันพั้นแมนซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 4 ที่เป็นตอนล่าสุดกันไปแล้วหรือยังครับ ตัวผมเนี่ยยังไม่ทันจะได้ดูเลยนะครับ พอดีติดธุระออกไปข้างนอก กว่าจะถึงบ้านเนี่ยก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว แต่ว่าก็มีสายข่าวมาให้ครับ คือปกติแล้วเวลามีเรื่องอะไรอัปเดตตอนใหม่ๆ หรือมีเรื่องไหนที่เป็นประเด็นได้น่าพูดคุยกัน หรือบางทีมีตอนใหม่และเขาไปอ่านมาไปดูมารู้สึกมันสนุกหรือไม่สนุก ก็จะมีแฟนคลับเหล่านี้แหละครับที่มานั่งพูดคุยกับผมแบบว่าเหมือนส่งข้อความมาแบบพี่ดูตอนใหม่ยังโหผมเห็นตอนใหม่แล้วแม่งรู้สึกไม่สนุกเลยว่ะ และตอนนั้นเนี่ยผมอยู่บนแท็กซี่ครับ สิ่งที่ผมอยากทำเลยก็คือกูอยากจะรู้จริงๆว่าตอนที่ 4 มันมีเรื่องอะไรให้น่าเซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ แต่ด้วยที่ว่าผมเป็นคนที่ดูอะไรแบบนี้บนรถไม่ได้นะครับ มันจะมึนและชวนอ้วกมากๆ ก็เลยต้องรีบกลับถึงบ้านให้ไวที่สุด แล้วก็ได้มีโอกาสดูตอนล่าสุดไปครับ ซึ่งเอาจากใจตรงๆเลยนะ ผมคิดว่าเนื้อหาในตอนที่ 4 นี้เนี่ยไม่ได้แย่ครับ ถ้าให้พูดแบบเห็นภาพก็คือดี แย่ ดี ก็คือจะดีช่วงต้น ดีช่วงท้าย ส่วนตรงกลางเนี่ยผมว่ามีเอื่อยๆเนือยๆ บางฉากอาจจะดูแย่ไปด้วย แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะขึ้นให้ดูนะครับว่าฉากไหน เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับ ซึ่งก่อนไปรับชมคลิปกันนั้นก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนเนี่ยจำเป็นต้องไปดูตัวเต็มในวันพั้นแมนซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 4 ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะดูคลิปนี้ไม่รู้เรื่องนะ แล้วก็ในคลิปนี้ครับอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคต ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลย และเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าครับเนื้อหาในวันพั้นแมนซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 4 เนี่ยต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับกว่าประมาณ 90% ของตอนนี้เนี่ยจะเน้นฉากพูดคุยเป็นพิเศษ เพราะมันเป็นเหมือนการเตรียมปูบทให้กับเพื่อนๆได้รู้ก่อนว่ามันกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เพราะงั้นตรงนี้ถ้าใครมาบอกว่าโอ้โห ในตอนที่ 4 นี้ไม่สนุกเลยว่ะไม่มีฉากต่อสู้เลย ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่แฟร์ไปสักนิด แต่กลับกันครับในตอนที่ 5 และตอนที่ 6 อันนี้ผมสปอยก่อนล่วงหน้านะ มันจะเป็นตอนที่มีฉากแอคชั่นเยอะมากๆครับ รวมไปถึงยังมีบางฉากที่แบบเป็นความประทับใจของผมที่มีต่ออาจารย์โรตะ เพราะว่าในตอนหน้าเนี่ยตอนที่ 5 ตอนที่ 6 มันจะมีพวกฉากภาพสวยเยอะนะครับ และบางฉากต่อให้ไม่เป็นฉากการต่อสู้ภาพก็ยังสวยอยู่ดี ผมก็เลยอยากรู้ครับว่าตัวอนิเมะจะสื่อออกมาได้แบบนั้นหรือเปล่า เพราะงั้นถ้าใครกำลังอยากจะติเรื่องฉากแอคชั่นรวมไปถึงงานภาพที่ไม่รู้ว่าจะโหดและตึงได้เท่ากับในเวอร์ชันมังงะหรือเปล่า ผมคิดว่าตอนที่ 5 กับตอนที่ 6 เนี่ยน่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่เพื่อนๆเนี่ยน่าจะสามารถใส่กันได้อย่างเต็มที่ แต่ในตอนที่ 4 นี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเบรกกันไว้ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับขอพูดถึงตัวเนื้อเรื่องกันบ้าง เปิดฉากมาในตอนที่ 4 นะครับมันจะเป็นฉากพูดคุยกันระหว่างตัวจักรพรรดิเด็กกับเซคินเกลใช่ไหมครับถึงเรื่องที่ว่าทางสมาคมฮีโร่จะเอาฮีโร่คลาส S ใครบ้างที่เข้าสู่ทีมหน่วยจู่โจม และไปบุกรังของสมาคมมนุษย์ประหลาดนะครับโดยในตอนนั้นทางด้านของจักรพรรดิเด็กเนี่ยก็ได้บอกกับเซคินเกลไป ว่าคนที่ไม่ควรเอามาเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 คน คนแรกก็คือตัวเจนอสเพราะเจนอสเนี่ยประวัติความเป็นมาและความน่าเชื่อถือยังดูไม่ชัดเจน เพราะงั้นก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงที่พี่แกเนี่ยอาจจะเป็นสายให้กับทางสมาคมมนุษย์ประหลาด บวกกับเจนอสเนี่ยมันอาศัยอยู่ที่เมืองซีโอออกเสียงไม่ถนัดจริงว่ะขอเรียกเมืองแซดก็แล้วกันนะครับ เจนอสอาศัยอยู่ที่เมืองแซดซึ่งคาดว่าเนี่ยเป็นจุดฐานทัพหลักของทางสมาคมมนุษย์ประหลาดด้วย เพราะงั้นจักรพรรดิเด็กเนี่ยก็เลยไม่เชื่อใจเจนอสเลยอยากตัดเจนอสออกเพื่อป้องกันว่ามันจะมีหนอนบ่อนไส้นะครับ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็จะเป็นซิลเวอร์แฟงครับ เนื่องจากว่าตัวซิลเวอร์แฟงอ่ะเป็นอาจารย์ของกาโร่จักรพรรดิเด็กก็เลยกลัวว่าตัวซิลเวอร์แฟงเนี่ยจะมีอารมณ์อะไรอาวรณ์ต่อตัวกาโร่และมันอาจจะไปขัดขวางการปฏิบัติภารกิจของเพื่อนๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนทางด้านของคิงเนี่ยจักรพรรดิเด็กก็อวยยศใหญ่เลยครับว่าอยากได้เขาเข้าร่วมในทีมจู่โจมรอบนี้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งฉากคุยของจักรพรรดิเด็กกับเซคินเกลที่ผมเอามาพูดให้กับเพื่อนๆได้ฟังก่อนเนี่ยเพราะผมอยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตกันดีๆฉากพูดคุยของ2คนนี้เนี่ยงานภาพมันดูปกติมากเลยใช่ไหมครับถึงแม้บางฉากมันจะดูเหมือนเป็นการเลื่อนสไลด์แบบธรรมดาทั่วไป ไม่ได้มีอะไรที่มันดูว้าวหรือมีการขยับที่แบบหลายๆคนเรียกร้องกันอะแต่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากเลยนะแต่เพื่อนก็ยังจะเห็นว่าฉากคุยฉากเนี้ยถือว่าดูปกติมากๆเลยแต่กลับกันครับฉากคุยฉากถัดมาที่เป็นตัวเซคินเกลกำลังคุยอยู่กับชิจิเนี่ยงานภาพเริ่มแปลกแล้วผมรู้สึกว่าตัวละครของเซคินเกลอ่ะมันดูลอยเว้ยเหมือนว่าตัวละครกับตัวพื้นหลังอ่ะมันไม่มีความ balance เข้าหากันซึ่งพอมันไม่มีความ balance อ่ะกลายเป็นว่าวัตถุหรือตัวเซคินเกลอ่ะมันดันดูลอยขึ้นมาเดี๋ยวผมยกภาพให้ดูนะครับเพื่อที่จะได้เห็นชัดๆว่าภาพลอยที่ผมสื่อถึงเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะลอยไปทั้งบทสนทนาใช่ปะกลับกันไม่ใช่เว้ยพอมาถึงภาพนี้นะครับเป็นตัวเซคินเกลเหมือนกันแต่เมื่อสังเกตนะพอตัวพื้นหลังหรือตัว background อ่ะมันมีความสอดคล้องหรือความเข้ากันได้กับตัวละครที่เป็น object อยู่ข้างหน้าเพื่อนๆเห็นปะว่าภาพนี้ของเซคินเกลอ่ะตัวละครเขาดูไม่ได้ลอยเท่ากับภาพ2ภาพก่อนหน้านี้ที่ผมให้กับเพื่อนๆได้ดูครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะสรุปแล้วปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่วะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็แย่ทั้งๆที่บางครั้งอ่ะมันอยู่ในฉากเดียวกันคือเพื่อนๆเข้าใจไหมครับถ้าสมมติมันเป็นฉากแบบว่าจักรพรรดิเด็กกับเซคินเกลพูดคุยกันดีโอเคภาพสวยตัดมาเซคินเกลคุยกับชิจิลอยทั้งฉากอันนี้เข้าใจได้ว่าอาจจะแบ่งทีมงานกันทำแต่ประเด็นคือในฉากนั้นอ่ะมันก็มีทั้งลอยและไม่ลอยผสมกันไปซึ่งผมคิดว่ามันไม่ควรเป็นเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยครับ ฉากต่อมาที่อยากจะพูดถึงนะครับฉากเนี้ยถือว่าเป็นฉากที่ทำได้ดีก็แล้วกันนะครับนั่นก็คือฉากหม้อไฟที่บ้านของไซตามะนั่นเองครับหลังจากที่ 2-3 ตอนก่อนหน้านี้ฉากที่บ้านของไซตามะดูลอยมาตั้งนานต้องบอกว่าในตอนที่4นี้เนี่ยภาพดูแทบไม่ลอยแล้วครับหรือบางช็อตที่มันลอยจริงๆมันจะมีอยู่อย่างพวกช็อตเจนอสอะไรแบบเนี้ยไอ้ช็อตนั้นอะผมเข้าใจได้ว่ามันเล่นแก๊กผมถึงได้บอกไงว่าไอ้ภาพลอยๆแบบเนี้ยผมมักจะเห็นเหมือนเป็นแบบช่วงแก๊กหรือช่วงแนะนำที่บางทีมันไม่ได้ซีเรียสกับตัวเนื้อเรื่องอะเหมือนอย่างดาบพิฆาตอสูรช่วงท้ายตอนที่ทันจิโร่มาทำการแนะนำข้อมูลอะมันก็จะทรงลอยๆแบบนี้หรือว่าเวลาเล่นแก๊กมันก็สามารถลอยๆแบบนี้ได้เพราะมันต้องการให้เห็นว่า ตัว mood เนื้อเรื่องอ่ะมันไม่ได้ดูจริงจังแต่ก็ย้ำก่อนว่าไอ้ลอยที่ว่านี้เนี่ยมันก็คือต้องลอยแบ่งจังหวะให้ถูกนะครับไม่ใช่ว่าลอยตลอดทั้งบทสนทนาหรือบริบทนั้นนะอันนี้แม่งก็ดูแปลกเกินไปครับเมื่อกี้ผมพูดถึงฉากไหนนะฉากหม้อไฟใช่ไหมอ่ะฉากหม้อไฟผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีประเด็นแน่ๆเพราะน่าจะมีคนรู้สึกว่าทำไมทำไม่เหมือนกับในเวอร์ชันมังงะเลยแต่ผมบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้ฉากหม้อไฟในเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยเหมือนกับมังงะมากๆเลยครับแต่เพียงแค่ว่าการลงสีของอนิเมะกับการลงสีของมังงะมันทำเหมือนกันไม่ได้เพราะถ้าเกิดแม่งทำเหมือนกันได้มันก็คงเป็นอนิเมะเวอร์ชั่นภาพขาวดำซะมากกว่าเพื่อนๆคงเข้าใจใช่ไหมครับเพราะงั้นในฉากเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากมานั่งบอกว่าเฮ้ยแม่งมีจุดที่แตกต่างจริงนะผมหาเจออยู่เพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นครับนั่นคือผมของเจนอสที่ไม่ได้ชี้โดเดเหมือนในเวอร์ชันมังงะแค่นั้นเองส่วนที่เหลือเนี่ยดีหมดเลยนะเอาจริงฉากหม้อไฟที่บ้านไซตามะเนี่ยผมนับให้เป็นฉากที่ดีที่สุดในตอนที่4เลยอันนี้จากความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมซึ่งในฉากหม้อไฟนี้เองอ่ะก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้เราได้เก็บเต็มไปหมดเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นในตอนที่ทุกคนแย่งกันครับถ้าทุกคนสังเกตจากภาพนี้ดีๆเราจะเห็นว่าตัวคิงเนี่ยไม่สามารถแย่งคนอื่นได้เลยเนื่องจากพี่แกไม่มีพลังพี่แกเป็นคนธรรมดาแบบคนธรรมดาจริงๆนะครับไม่ได้มีพลังพิเศษเพราะงั้นพอเจอเหล่ายอดมนุษย์ทำการแย่งเนื้อพรีเมียมกันเนี่ยพี่แกก็เลยเป็นคนแรกที่ต้องตกรอบไปและไม่มีใครสนใจไอ้คิงด้วยนะนอกจากไซตามะในช่วงท้ายที่มาแบบว่าคิงตื่นได้แล้วมึงนอนข้ามวันแล้วนะฉากต่อมาที่ผมรู้สึกว่าเหมือนทางทีมงานอนิเมะจะเพิ่มเติมเข้ามานิดเดียววงเล็บนิดเดียวเท่านั้นจริงๆนะคงเป็นฉากที่ลุงบอมโดนฟุบุกิบ่นครับคือในมังงะเนี่ยมันจะมีฉากนี้นะครับแต่ว่าตอนที่ตัวลุงบอมทำเสียงแบบกึ้งแบบโฮแล้วก็เป็นร่างสีขาวเนี่ยในเวอร์ชันมังงะไม่มีครับอันนี้อนิเมะเติมเข้ามาให้ครับแล้วก็ตอนที่แบงถามว่าไซตามะดูแลลูกศิษย์ยังไงเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าในตอนที่4เนี่ยทางทีมงาน background music อะครับเขาทำเพลงบิวอัพดีเนาะในช่วงที่ลุงแบงถามอย่างเงี้ยภาพที่เข้ามาในหัวผมคืออะไรวะลุงแบงมึงถามผิดคนละไซตามะมันไม่เคยดูแลเจนอสขนาดนั้นมันจะมีหลายๆครั้งแหละที่แบบเวลาต่อสู้เสร็จไซตามะเนี่ยมักจะให้ข้อคิดดีๆกับเจนอสแต่โดยปกติแล้วไอ้นี่ไม่ได้ดูแลศิษย์ดีขนาดนั้นก็เลยคิดว่ามึงถามถูกคนหรือเปล่าเนี่ยลุงแบงค์แต่ช็อตที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยยิ่งสำหรับคนที่แบบเป็น FC ตัวยงเจนอสอย่างผมด้วยแล้วเนี่ยนั่นคือฉากที่แบบเจนอสมัน shot feel อะครับผมคือในตอนนั้นเนี่ยเหมือนทุกคนนะครับก็พยายามแบบเอ้ยช่วยทำนู่นทำนี่ให้หน่อยแล้วเจนอสมันก็แบบว่าอันเนี้ยบ้านอาจารย์กูเพราะงั้นใครจะทำอะไรเนี่ยต้องเกรงใจอาจารย์กูออกลูกเป็นเหมือนเมียหลวงแล้วแหละใครทำอะไรก็บ่นเนาะแล้วมันจะมีช็อตหนึ่งที่ไซตามะคุเซโนะหยิบของนี่ให้กูหน่อยและเจนอสอ่ะเหมือนมันด่าคนอื่นมาก่อนหน้านี้เยอะแล้วไงมันก็เลยลืมตัวเว้ยแล้วหันไปด่าไซตามะประมาณว่าเฮ้ยมึงอ่ะอย่ามาตีสนิทกับด็อกเตอร์อ๋อโอเคขอโทษครับอาจารย์ไม่เห็นว่าเป็นอาจารย์ <laughs> ไอ้เหี้ยไปเบี่ยงไซตามะเฉยเลยว่ะแล้วก็ในฉากหม้อไฟนี้เองอ่ะผมคิดว่าผมเจอจุดด้อยอีกจุดหนึ่งแล้วที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยต่างบอกว่าวันพั้นแมนซีซั่นที่3อ่ะเนื้อหามันดูไม่ค่อยสนุกหรือบางทีภาพมันดูไม่ smooth นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยอ้างอิงจากมังงะมาเลยครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะครับยกตัวอย่างเช่นฉากตอนที่ตัวคิงเนี่ยนอนสลบไปถึงอีกวันและตัวไซตามะมาปลุกครับ ถ้าเป็นอนิเมะโดยปกติทั่วไปเนี่ยมันจะต้องมีท่าทางหรือบริบทที่ตัวคิงอ่ะทำการลุกขึ้นมาอารมณ์เหมือนสะดุ้งตื่นถูกไหมครับแต่ว่าในวันพั้นแมนซีซั่นที่3ตอนที่4นี้นะครับภาพมันจะตัดกลับมาแบบว่าพอคิงนอนปุ๊บภาพตัดกลับมาอีกทีเป็นนั่งเลยเหมือนมันขาดความต่อเนื่องของท่าทางหรือกิริยาครับมันเลยอาจจะทำให้เพื่อนอ่ะรู้สึกดูแล้วแม่งดูแหม่งๆเว้ยซึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางทีมงานอนิเมะอ่ะเขาทำตามมังงะเกินไปใช่ครับคือมังงะมันเป็นการ์ตูนไงมันเป็นการ์ตูนช่องจำกัดพอมันทำแบบนี้อันนี้เราเข้าใจแต่พออนิเมะมันตัดชึบฟับฟึบฟับแบบเนี้ยมันเลยดูไม่ค่อย smooth ครับและหลังจากที่เพื่อนๆฟังคลิปผมมาเกือบ10นาทีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าผมยังแทบไม่บ่นอะไรเลยในวันพั้นแมนซีซั่นที่3ตอนที่4ใช่ไหมครับใช่ครับเพราะว่าองค์รวมโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างไปในเกณฑ์ที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีเวอร์เหมือนกันจนกระทั่งมาเจอฉากหนึ่งที่กูรู้สึกว่ามันเป็นฉากที่ทำออกมาที่เหี้ยที่สุดแล้วอะเหี้ยยิ่งกว่ากาโร่ลอยเมฆขลาอีกนะในมุมมองผมอะแต่แค่ว่ามันอาจจะไม่มีมเท่าเว้ยนั่นคือฉากรวมพลฮีโร่คลาส S ตอนแรกอะผมก็อยากจะชมอยู่หรอกเพราะรู้สึกเหมือนถึงความขลังอะไรบางอย่างนิดๆนะแต่พอนั่งดูอีกรอบ <laughs> กูว่าไม่ใช่ละมันไม่ใช่ความขลังแล้ว <laughs> มันคือความอะไรสักอย่างหนึ่งอะเพื่อนๆสังเกตดูหน้าซอมบี้แมน <laughs> ปกติผมจะไม่พูดนะเว้ยว่างานหน้าตาแบบนี้มันเป็นงานเผาถ้าเกิดเป็นตัวละครหน้าอยู่ไกลๆยกตัวอย่างเช่นฉากที่กาโร่กระโดดเข้าท่อของพวกสมาคมมนุษย์ประหลาดอะไม่เห็นหน้าเห็นตาอันนั้นเข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นมุมมองแผ่นไกลๆแต่พอมาเป็นฉากเนี้ยดูตาของซอมบี้แมนนะเว้ย <tsk> เหี้ยกูขึ้นภาพมังงะเปรียบเทียบได้ปะอ่ะเดี๋ยวให้ดูมังงะก็แล้วกันแล้วก็ดูภาพอนิเมะเปรียบเทียบไปเพื่อนๆคิดว่าไงครับเพื่อนๆคิดว่ามันสวยปะเฮ้ยแต่ว่ามันก็อาจจะมีคนมองว่าสวยก็ได้นะครับมันอาจจะสวยสำหรับคุณแต่สำหรับผมมันไม่สวยครับแล้วก็มาถึงฉากสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงนะครับผมยกให้เป็นฉากดีอันดับที่2ในตอนนี้รองจากฉากหม้อไฟเลยนะนั่นคือฉากที่กาโร่กระโดดเข้าไปช่วยเหลือทาเรโอะคุงและต่อสู้กับคิราสกิงครับในฉากนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดีงานแอนิเมชันดีมากเลยนะครับจริงๆงานแอนิเมชันเนี่ยแอบดีตั้งแต่ในช่วงต้นตอนที่ตัวกาโร่ฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วครับอะไรมิดบอลลูกป้าป้าเสียงอยู่ออกไปก่อนโอเคต่อนะโดยส่วนตัวผมนะครับผมรู้สึกว่าไอ้ฉากงานขยับในตอนเนี้ยที่เป็นกาโร่สู้กับคิราสกิงทำออกมาได้ดีครับอาจจะมีแค่จุดเดียวจริงๆจุดเล็กๆเลยครับที่คิดว่าตัวอนิเมะทำไม่ถึงนั่นก็คือฉากที่กาโร่ทำการหักดาบของคิราสกิงอะครับเดี๋ยวผมขึ้นในเวอร์ชันมังงะเปรียบเทียบให้นะในเวอร์ชันมังงะเนี่ยหน้าตาของกาโร่มันดูดุดันกว่านี้เว้ยไม่ใช่ว่าอนิเมะทำไม่ดีนะแต่นี้ต้องยอมรับว่ามาตรฐานที่ตัวมังงะทำไว้ได้เนี่ยมันดีกว่ามากจริงครับฉากนี้แอบเสียดายแค่จุดนี้จริงๆที่เหลือเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีหมดเลยครับและนี่ก็คือเนื้อหาที่มีการปรับเปลี่ยนดัดแปลงและแก้ไขในอนิเมะวันพั้นแมนซีซั่นที่3ตอนที่4ครับหลังจากเพื่อนๆได้รับชมตอนนี้ไปแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่